จะกินอีกไหม โดยการนำมาต่อ
ข้างนอกเลย
จะได้เห็น คือทดลอง กันก่อน ขามันสั้น
ถ้าเพื่อนสมาชิกจะต่อข้างล่างแบบนี้ให้ดูขาให้ดีก่อนนะครับขา B ขา C ขา E
เพราะมันกลับด้าน
มันกลับด้านกันนะ
มันกลับด้านเลย
ต่อเสร็จ เราก็ลอยเส้นทางไฟ B บวกที่จะเข้าไฟแบกนะ เนี่ยตั้งแต่เนี่ย มันจะผ่าน L อยู่ตัวหนึ่ง ลอยออก เส้นทางเนี้ยไฟ B บวกมันจะผ่าน L แล้วก็มันจะมาเข้าไอ้ตรงขาไฟแบกนี่เลยนะแต่เราลอยตรงนี้เพื่อเราจะเอาไอ้เนี่ย PCM ต่อ เช็คการกิน
วงกลม
ตัด
กระแส
ฟานไฟ
เนี่ยเส้นเดียวกัน
ลองวาดเป็นรูปให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ว่าเรา ต่อยังไง
เดี๋ยว อันนี้ก็มาต่อตรงที่ขาเลย ขาไฟแบกเลย เห็นไหม ก็ต่อเงี้ยเส้นทาง B บวก ก่อนจะเข้าไฟแบกเนี้ย ขาไฟแบกเนี้ย อาจจะมี L ตัวนึงเนี่ยเราก็ตัด L ออกแล้วก็ ผ่าน ไอตัวเนี้ย DC เช็คกระแสเนี่ย แล้วอีกข้างกันมาเนี่ย มาเข้านี่เลย ถ้ามีการดึงกระแสเส้นทาง B บวกเนี่ยไม่ว่านี่ขา C ฮอเอาเนี่ย เส้นทาง B บวกดึงกระแสปุ๊บไอตัวนี้ก็จะตีสุด
เข็มก็จะขึ้นไปถึง1 แอมป์
ก็เหมือนใน มิเตอร์หน้าบ้านมิเตอร์ประปาใช่ไหมไอ้พวกน้ำเนี่ยถ้าเราไม่เปิด มันก็ไม่หมุนใช่ไหม
ครับผม
ถ้ามีใครเปิด น้ำนี่ไหลปุ๊บ มิเตอร์ก็หมุน
มิเตอร์มันก็จะ
การทำงานเหมือนกันเหมือนว่า
หลักการทำงานเหมือนกัน
ไฟมันโดนดึงลงกาวไฟ B บวก ถูกการช็อตอย่างรุนแรง ไม่ว่าเนี่ยหลอดภาพ โยกหรือไฟแบกเนี่ย ช็อตอย่างรุนแรงก็จะมีการดึงไฟ B บวกลงกาว มีการกินกระแส
สำหรับแท่นนี้ ไฟแบกเสียบ่อยไหมครับ
ไฟแบกเสียอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
แล้วก็ C แดมแล้วก็โยกหลอดภาพก็นานๆเจอที ตอนนี้ต่อเสร็จแล้ว ดูเข็มยิบ ขึ้นมาเห็นชัดๆเดี๋ยว บอกนี่นะไอ ต้องมีสวิตช์ตัวนี้เป็นตัว control นะเพราะว่าถ้าเราปิดช้ามันก็จะกินฮอที่เราใส่ทันทีนะ
สวิตช์ปลั๊กไฟตรงนั้นใช่ไหมครับ
คือตัวนี้เราต้องเปิดไว้เลยเปิดสวิตช์ที่เครื่องไว้แต่เรามา control ที่สวิตช์ตัวนี้เพื่อ ภายใน1วินะถ้า2วิกินทันทีมือเราต้องไวตรงนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ดูเข็ม คือตาต้องดูเข็มแล้วมือแล้วปุ๊บต้องปิดเปิดไวๆถ้าช้านะ2วิกินเลย นะผมจะทำดูเอามาให้เห็น มองเห็นทางนี้ เห็นดูเข็มนะ ใกล้จังใกล้มันจะชัดนะเดี๋ยวนะผมจะเปิดเครื่องเลยนะปกตินะถ้าเครื่องนี้จะอยู่ประมาณ 0.4.5 นี่แหละปกตินะแต่ถ้ามีการช็อตปุ๊บเนี่ยเข็มเนี่ยจะไปสุดเลย แสดงว่า มีตัวช็อตอย่างรุนแรงอยู่ นะดูนะ
เปิด
เห็นไหม จับทันไหม
ครับท่านครับ
อีกรอบนะเนี่ยแสดงว่ามันเกินจุดที่จริงอ่ะ21เนี้ยจะอยู่ หรือว่าจุด 4.5 นี่แหละแอมของการกินกระแสของเครื่องนี้จะอยู่ในจุด 5อยู่กลางเนี้ย
นี่คือการกินกระแสมากใช่ไหมครับเครื่องนี้ที่เสียก็คือการกินกระแสมากแต่กินฮอ
กินกระแสมาก จะกินฮอ แต่เนี้ยถ้าเนี่ยนี่ผมเมื่อกี้ผมปิดภายใน1วิเดี๋ยวลองเช็คก่อนว่า
แต่เราต้องปิดเครื่องให้ทัน
เดี๋ยวเช็คดูว่าฮออยู่ไหมเดี๋ยวดูถ้าปิดช้ากินฮอ เนี่ยสามารถเอามา save ของการกินฮอได้เลย
ต้องใช้ความเร็วความไวของช่างเหมือนกันนะครับ
นะเนี่ยยังไม่กินเห็นไหม ขึ้นค้างไม่ขึ้นค้างเนี่ย ยังไม่กิน เห็นไหมยังไม่กิน แต่ถ้าเราใช้ชีวิตตัวนี้นะมือเราไม่ทันหรอกกินไปละ2วิคือ1ปุ๊บ
ก็ต้องเสียฮอไปอีกทันทีตัวหนึ่งถ้าเราไม่ไวเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ความไว
ตกลงต่อไป
ไม่กันประโยชน์
เราจะเริ่มเช็คว่าตัวไหนกันแน่ที่ทำให้กินกระแส
กินกระแสถึงขนาดนี้
ดับเดี๋ยวผม ลองดูอีกทีนะเดี๋ยวผม
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้
เดี๋ยวนะ
กินกระแสนี่มันจะเป็นไงลองดู
เดี๋ยว
อันนี้ได้ไหมได้แต่อันนั้นอันนี้ด้วยนะ1
นะเดี๋ยวนะ
2 3เปิดสวิตช์
หนึ่งสองปั๊บ
นี่เห็นไหม รีบปิดกินปุ๊บรีบปิดช้าๆไป อันนี้คิดว่ายัง ต่อไปเราจะเช็คว่าตัวไหนเราก็คือดึงนะ ดึงตรงที่หลอดของ
ซ็อกเก็ตหลอดภาพ
ซ็อกเก็ตหลอดภาพออกนะ ปุ๊บ ถ้าหลอดช็อตเนี่ย เราดึงออกเนี่ย เข็มก็ต้องตีไม่สุด แสดงว่าหลอด
ครับผมตอนนี้เราเช็ค
เช็คหลอดก่อน
หลอดภาพ
ว่าเนี่ยภายในเนี่ยมันจะมี focus screen เนี่ยไฟสูงมากเนี่ย
ครับผม
มันดึง
มันรั่วไหม
มันรั่ว
มีการ arc อะไรไหมแต่เรามองไม่เห็นเราจะเช็คทีละขั้นตอนเอาวางไว้
ครับ ครับ เราก็ดึงออกไปแล้วก็มาดูที่เข็ม
เปิดแล้วก็ดูเข็ม
ต้องใช้ความไวนิดนึงนะครับเพื่อช่างไม่งั้นก็จะเสียพอไปอย่างที่
อันนี้จะเห็นไหม
ไม่น่าจะเสีย
ตัวนี้จะเห็นไหม
หนึ่ง
หนึ่งนะสองสามเปิดแล้วนะ นะแสดงว่าไม่ใช่
นี่ แสดงว่าไม่ใช่หลอดพลาดเลยนะครับเพราะว่ากระแสยังกินมากอยู่เหมือนเดิม
เราดึงออกแล้ว ไม่ใช่ เราก็เอามาเสียบ หรือว่าปล่อยไว้ก่อนก็ได้ต่อไปก็ไปดึงยก
ต่อไปเราจะถอดยก
ตัดปัญหาสี่แล้วนะ หลอดเท่าก็ไม่ใช่อันนี้ยก ก็อยากรู้ว่ายกช็อตหรือไม่ช็อต ดึงสายยกออก แล้วก็ ทำเหมือนเดิม นะวางไกลๆนะเพราะนี้ไฟ สูงเยอะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิม
หลังจากเราดึงยกออกแล้วนะครับ เราก็จะมาเดี๋ยวนะครับเราก็จะมา
ดูการกินกระแสเหมือนเดิม
การกินกระแสที่แอมมิเตอร์นี่เหมือนเดิม
ถ้าเปิดเครื่องปุ๊บ เข็มไม่ตีสุดเข็มตีแค่อยู่ราวเนี้ยก็คือ
ยกเสียเนี่ย
ยกเสีย เช็คกันง่ายๆนะเอาละเปิดนะครับ นี่ยังกินอยู่
ยังกินอยู่นี่
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบนะ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
เอาอีกรอบนะเปิดปุ๊บ
เปิด1 2 3ปั๊บ
กินรีบปิด
คือต้อง
แล้วเช็คฮออีกทีว่ายังอยู่ไหม
นับ 1 2 3นี่ต้องใช้ความไวให้เป็นประโยชน์นะครับ
คือปุ๊บ มือ ตอนนี้ผมจะเช็คฮออีกทีว่ายังอยู่ไหมยังอยู่ดีไหมดูนะ หรือว่าไปแล้ว หลายรอบเกิน ขึ้นหนึ่งครั้งโอเคยังอยู่ฝั่งนี้ขึ้นหนึ่งครั้ง โอเคขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะ โอเค เนี่ย ตอนนี้นะมันก็เหลืออย่างเดียวคือเหลือไฟแบก เพราะว่าหลอดท่าก็ตัดปัญหาไปยกก็ตัดปัญหาไป ไอ้กระดาษเมื่อกี้
ไฟแบตตัวนี้เราใช้ทิกเกอร์
เนี่ยตอนนี้ผมเคลียร์ออกไปทีละข้อละข้อนะเนี่ยตัดปัญหาไปเลยไม่ต้องไปวัดอีกนะเนี่ยนี่คือปกติ B บวกปกติความถี่
ตัวปกติ
ฮอก็ปกติไอ้ C แดมก็ปกติหลอดผ้าปกติยกก็ปกติก็เหลือแต่ฮอไอ้หรือก็เหลือแต่ไฟแบก
เหลือแต่ไฟ
FBT
ครับผม
FBT นี่ วัดใช้เครื่องมือตัวนี้บางครั้งก็ได้เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องมือตัวนี้วัดดีกว่า ใช้เครื่องมือตัวนี้
วัดนี่คือถอดออกมาวัดหรือว่า
ถอดออกมาวัด ชัวร์ไม่งั้นเนี่ยมันมีขากาวอยู่ถ้าเราไม่ถอดออกมาวัดนะมันจะมีขากาวยังไงก็ต้องถอดออกมาวัด
สำหรับเครื่องนี้เพื่อนช่างน่าจะมีติดร้านไว้นะครับมันใช้ได้วัดหม้อแปลงไปหม้อแปลง สวิตชิ่งได้ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ทุกอย่างที่เป็นคอยขดลวด
วัดช็อตวัดขา ที่เป็นคอยตัวนี้จะใช้วัดในระดับแรกๆเบื้องต้นได้ครับทำให้เพื่อนช่างได้ทำงานรวดเร็วขึ้น มาอีกนิดนึง
เดี๋ยว D2580
สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้งาน นอกจากมิเตอร์แล้วเราก็น่าจะมีอุปกรณ์ที่พร้อม ซึ่งราคามันก็ไม่แพงมากตัวนี้ราคาแพงไหมครับตัวนี้
ไม่แพงอันนี้เท่าไหร่200กว่าบาท
200 กว่าบาททำให้เรางาน
ไอตัวนี้สามารถให้ ช่วยได้เยอะตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วมันเหลือแต่ตัวนี้โดยที่ผ่านมาเราก็อะไรเสียกันแน่เราก็ลองเปลี่ยนยกเปลี่ยนเห็นไหม
ก็ได้เยอะ ทำให้เราเสียเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นมาอีก
ลองเปลี่ยนอย่างนั้น อันนี้เดี๋ยวเราจะวัดว่าตัวนี้เสียจริงแล้วไปแต่มันก็เหลือแค่นี้แหละ ยังอยู่ได้ นะ ต่อไปแต่
<laughs>
มันเสียเวลา แต่ก็ทำกันให้เห็นเลยเนาะ ทำกันให้เห็นเลยไม่มีเงินติดเลย พอไฟแบตก็เปลี่ยนไฟแบตเลย ใส่
สำหรับรอช่างประทีปถอดนะอยู่ผมก็จะให้เพื่อนช่างมาได้ดูตัวหนึ่งที่ใช้วัดซีนะครับ ซึ่งซื้อมาจากเป็นชุดๆจากณัฐพงษ์ใช่ไหมครับณัฐพงษ์
ซื้อมา3 ปีแล้ว แต่ไม่รู้ตอนนี้ยังมีอยู่
มี
650 650
650 บาทร้านณัฐพงษ์ทองหล่อ
ที่ผม ซ่อมทีวีรุ่นเก่าๆอ่ะที่ว่าไอ้ C อยู่ในกระป๋อง Detect IF ตรงนั้นอ่ะ AFC
ที่เราแคะระเบิดกันออกมา
Detect นั่นแหละ
แล้วตัวนี้วัดได้เลย
ผม ซ่อมอาการภาพล้ม C 6 C ผมใช้เวลาแค่ไม่เกิน20 นาที ตัวนี้แหละ ตัดขาข้างนึงแล้วก็วัด มันแห้งเป็น1 PF มันก็ล้มประมาณ2ช่องถ้าแห้งเป็น2 PF ล้มทุกช่อง เราก็หาค่ามาใส่สมมติเราวัด65อย่างเงี้ย มันก็แห้งไป1แล้วก็หา66มาใส่6 68เนี่ยผม กินมาเป็น100เครื่องแล้วไอ้เครื่องมือตรงนี้ทน3-4 ปี แต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไอ้กระป๋องที่เราได้เจอ
ก็เป็นไปตามยุคตามสมัยของมันนะครับ
ออกแล้ว อันนี้ก็กดรุ่นใหม่ๆจะง่าย
รุ่นเก่าๆต้องรื้อหมด
รุ่นเก่าๆมันหายาก ส่วนไฟสูงระวังนะ <laughs> ช่างใหม่ๆไฟสูงนี่ต้องคีบกาวตรง เนี่ยไปซื้อมาแล้วก็ ถือไกลๆหน่อย แย่เข้าไปก่อน เฮ้ยวัดก่อน วัดว่าไฟแบกช็อตหรือไม่ช็อตเมื่อกี้ไฟเข้าตรงขานี้อันนี้เป็นขา C นะ เข้า ไปขานี้มากกว่าขานี้ขานี้1 2 3ขา3 B บอกเข้าขา3แล้วออกขา 1ไปเข้าขา
ราคาหนึ่ง
C
อันนี้เราวัดช็อตใช่ไหมครับ
วัดช็อตนะ เห็นไหมตกช็อตจะเลยเห็นไหม ปุ๊บวัดจะตก เนี่ยไฟแบกเสีย
ไม่ขึ้นไปที่เขียว
เห็นไหมปกติต้องตีขึ้นนี้ แต่เนี่ยวัดเครื่องมือนี้ได้เดี๋ยวผมจะมีไอ้ไฟแบก ของพานาเพิ่งซ่อมไปเมื่อวานกินหอมกันแต่วัดเครื่องมือไม่ได้ ต้องใช้ตัวนี้ วัดไม่ขึ้นกัน
อันนี้ของพานาใช่ไหมครับกี่นิ้วครับ29 21 นิ้ว
21 นิ้วเหมือนกันเพิ่งซ่อมไปเมื่อวานเนี่ยอาการกินหอมกันแต่ใช้เครื่องมือตัวนี้วัดไม่ได้ แต่ตอนทำงานอ่ะมันช็อตข้างในคือไฟป้อนเข้าไปมันจะ spark ขดลวดเข้าหากัน
มันคงรั่ว
เนี่ยวัด ไม่ตีไม่อะไรเนี่ย วัดไม่เสีย ต้องขานี้ขานี้
เข็มไม่ขึ้นไม่ลงไม่เห็นไม่เห็น
วัดไม่เสียขาหนึ่งกับขาสามวัดไม่เสีย แต่ตอนทำงานเนี่ย กินหอ
เครื่องนี้ทำเองหรือไงครับหรือว่า
เครื่องนี้ก็ซื้อ250เนี่ย
ซื้อมาจากร้านไหนครับ
มีทั่วไปเนี่ย
มีทั่วไปบอกเขาว่า VK วัดไฟแบบ
วัดไป
บ้านหม้อมีเยอะทุกเกือบทุกร้าน
โอเค ตอนนี้จะเปลี่ยน ไฟแบก ไฟแบก ตัวนี้250
เอาวัดก่อนวัดก่อน
เอาวัดก่อนนะ วัดขาหนึ่งขาสาม
นี่เป็นไฟแบกตัวที่ซื้อมาใหม่เดี๋ยว memory เต็มเดี๋ยว
มันได้สูงอันนี้เต็มนะ
อันนี้
ยัง
ยัง